หนาวแล้วอากาศสภาพก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นเถาวัลย์เขียวๆ ปัจจุบันมันเป็นแบบนี้แล้ว เหลือแต่ก้าน และสภาพ ป่าเขียวๆก็จะเป็นกิ่งก้านไปหมด ใบไม้ร่วงหมด อาทิตย์หน้าตั้งแต่วันที่สิบหก อุณหภูมิกลางวันก็จะอยู่ที่ลบสามลบสี่ กลางคืนก็ลบเก้า ลบเจ็ดลบเก้า ใบไม้แทบไม่เหลือ ร่วงหมดเหลือแต่ใบสนที่ไม่ผลัดใบ ความเขียวขจีก็หมดไป ต้นไม้ก็จะได้เวลาพักผ่อน อีก สามเดือน ช่วงเดือนเมษาก็จะเริ่มผลิใบ ออกดอกก็จะเขียวเหมือนเดิม ช่วงนี้มองไปก็จะเป็นแบบนี้ละ แห้งแล้ง มีแต่กิ่งก้าน อันนี้น้ำในคลองก็เนื่องจากฝนตก ฝนตกเมื่อสองวันก็จะมีน้ำ เดี๋ยวพอถึงวันอาทิตย์ที่อุณหภูมิติดลบ เดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้ พออุณหภูมิติดลบ น้ำที่มีอยู่ที่เนี่ยก็จะเป็นน้ำแข็งหมดอีกรอบนึง ช่วงนี้น้ำยังเหลือเยอะอยู่ จากฝนตกเมื่อวัน เมื่อสองวัน เดี๋ยวมันเป็นน้ำแข็ง มันเป็นน้ำแข็งหมดเดี๋ยวจะมา จะมาเล่นสไลเดอร์ให้ดู <laughs> ตรงนี้ก็อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ เก้าองศา ในตอนกลาง กลางคืนเนาะ แปดเก้าองศากลางวันก็อยู่ที่สิบองศา แต่เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ตลอดหลังฝนตก สักสองสามวัน อุณหภูมิจะลดลงมาติดลบ หนาวมาก ตั้งแต่วันที่สิบหกที่จะถึงนี้ อุณหภูมิจะติดลบทั้งกลางวันและกลางคืน เป็นทางลัดที่เที่ยวทำงาน นี่คือท่อระบายน้ำขนาดใหญ่น้ำจากโรงงานก็ไหลลงมานี่ แดดอ่อนๆมีแสงแดดแต่ก็หนาวแดดก็เลยไม่มีความหมาย ใบไม้ที่เคยถ่ายสวยๆก็จะเป็นก้าน นี่คือต้นซากุระ ซากุระก็ร่วงหมด เริ่มแตกตาพอมียอด แตกตาออกมาก็จะเป็น อีกสองเดือน ก็จะเป็นดอก แห้งหมดละ อีกสองสามเดือนก็จะเริ่มเป็นดอก สภาพหน้าหนาว แห้งแล้งหนาวเหน็บ หลงเหลือดอกไม้ชนิดนี้ ตอนเย็นเดี๋ยวเจอกันนะครับ